AMD เปิดตัว CPU Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย X สามดี มาแล้ว CPU Gaming มี Cache สามดี รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวแบบเงียบๆ ห้าพันห้าร้อย X สามดี คือ CPU หก Core สิบสอง Thread ใช้สถาปัตยกรรม Zen สาม บน Socket เอ เอ็ม โฟร์ Boost ได้สูงสุด สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์จุดเด่นคือ ทรีดี V Cache ขนาด เก้าสิบหก เมกะไบต์เหมาะกับสาย gaming ที่ต้องการ frame rate สูง ในราคาประหยัด แต่ข่าวร้ายคือยังไม่มีแผนขายในไทยหรืออเมริกา ใครอยากได้ต้องรอลุ้นหิ้วเข้า หรือรอรุ่นใหม่แทน ราคาเปิดตัว ร้อยสี่สิบเก้า ถึง ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับ ห้าพันแปดร้อย X ทรีดี ที่ยังขายหลักหมื่น เหมาะกับคนที่ใช้เมนบอร์ด เอ เอ็ม โฟร์ อยากอัปเกรดให้เล่นเกมลื่นขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์ม แต่ถ้าประกอบเครื่องใหม่ไป เอ เอ็ม ไฟว์ ดีกว่าครับ ห้าพันห้าร้อย X ทรีดี คือ X ทรีดี รุ่นใหม่ล่าสุดของ AMD แรง ราคาดี ใครคิดว่า AMD ยังไม่ทิ้ง เอ เอ็ม โฟร์ คอมเมนต์ไว้เลยครับ